สวัสดีครับ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ทิวทัศน์เป็นของเรา ภูเขาเป็นของลาว นี่จุดที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือบริเวณริมน้ำโขง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นแขวงบริคำไชยนะครับ ซึ่งฝั่งไทยนี้อยู่ตรงข้าม เช้าๆ วันนี้เริ่มได้รับแสงแดดนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ น่าจะเป็นแสงแดดทั้งวันนะครับ เรามีโอกาสได้มาสัมผัสที่ริมน้ำโขงแห่งนี้ ก็เลยเอาบรรยากาศเช้าๆ นะครับ มาฝาก FC นะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการปลูกดอกดาวเรืองนะครับ ริมน้ำโขง ซึ่งดินที่มาจากน้ำโขง ถูกน้ำโขงพัดมาในช่วงฤดูฝนนั้น จะมาทับถมกันบริเวณตรงนี้ ทำให้ดินบริเวณตรงนี้นะครับ ปลูกพืช